สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องโอป้า Channel จะพาทุกคนมาชมตลาดเก่าย่านฝั่งธนนะคะ ตลาดนี้คือตลาดพลู มีของขึ้นชื่อหลายอย่างให้เรามาเลือกชิมเลือกซื้อกัน เราจะซื้อไปกินเองหรือว่าซื้อไปฝากคนที่บ้านก็ได้นะคะ ช่วงนี้ช่องโอป้าก็ตะเวนหาของกินตอนช่วงเย็นค่ะ เพราะว่าแถวบ้านติดเทศกาลกินเจค่ะ แต่มาตลาดพลูก็ไม่ผิดหวังนะคะ เพราะว่ามีอะไรให้เราเลือกกินเยอะมากมายค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ ว่ามันมีอะไรขายบ้าง อันนี้ก็จะมีทั้งนักท่องเที่ยวที่เป็นทั้งคนไทยและคนต่างชาตินะคะ มาเที่ยวกัน ตลาดนี้อยู่ใต้สะพานนะคะ ใต้สะพาน แล้วก็ติดใกล้ๆรถทางรถไฟด้วยค่ะ แต่ว่าเป็นตลาดที่บรรยากาศแบบค่อนข้างจะสมัยเก่าๆหน่อยนะคะ แต่ของกินอร่อยมากค่ะ แอดมินก็เคยมากินบ่อยๆนะคะ ส่วนมากก็จะมากินเกาเหลาเลือดหมูกับกุ้ยช่ายค่ะ แต่นี้เราก็มาถ่ายวิวให้ดูนะคะ ว่ามีอะไรให้เราเลือกซื้อได้บ้าง
ร้านนี้แหละ
ช่วงกลางคืนนี้ก็มีของขายเยอะไม่แพ้ตอนกลางวันเลยนะคะ
ร้านนี้แหละที่เขาบอกให้พี่มาซื้ออะแต่ว่าพี่ไม่เคยมาตอนเย็นไง
แล้วทุกอย่างที่ขายอยู่ที่ตลาดพลูก็จะขึ้นชื่อ ชื่อ ชื่อดัง อันนี้เป็นอีกร้านหนึ่งนะคะ ที่มีคนแนะนำให้แอดมินมาลองกินดู ปกติจะมาตอนกลางวันเลยจะไม่ค่อยได้กินนะคะ อันนี้เลยซื้อกลับไปชิมดู ก็โอเคนะคะ รสชาติใช้ได้ผ่านค่ะ มันคือขนมกุ้ยช่ายทอดนะคะ ซึ่งแป้งนี่จะนุ่มทอดกรอบๆเลยนะคะ อีกร้านหนึ่งฝั่งนู้นก็จะเป็นกุ้ยช่ายสะพานหันเหมือนที่เราเห็นจากในป้ายนะคะ ตลาดพลูก็จะอยู่ซอยเทิดไทยประมาณซอยที่ยี่สิบนะคะ เทิดไทยนี่ก็จะเป็นฝั่งธน อันนี้เนยกรอบก็เห็นน้องเขาทำก็เลยถ่ายวนอยู่หลายรอบเลยนะคะ แต่น่ากินค่ะ แล้วโอป้าก็ลองซื้อไปชิมดูแล้ว โอเคค่ะ รสชาติผ่าน ไม่หวานมาก ไม่เค็มมาก รสชาติกำลังแบบพอดีพอดีนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ดูคลิปของเราจนจบ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ